3 บาทเนี่ยนะจะมาขอซื้อข้าวเปล่า นี่มันร้านต้มเลือดหมูนะน้อง
ต้มเลือดหมูใส่ทุกอย่างหรือเปล่าลูก
นี่พ่อจะเลี้ยงเขาจริงๆเหรอเขาไม่มีตังค์จ่ายนะ
การให้โอกาสคน เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะลูก
บริษัทจะเจ๊งไม่ได้นะครับผมยังไม่ได้เงินเดือนเลยพ่อผมก็อยู่โรงพยาบาลผมต้องใช้เงินนะครับหัวหน้า
ไปเลยออกไปเลยไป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 เลย
พี่เดี๋ยวพี่
Lovely Family TV
ก็ถ้าพ่อไม่ไปเดี๋ยวจะไปได้ยังไงเดี๋ยวเป็นห่วงพ่อ
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อหรอก พ่อเอาตัวรอด
เดี๋ยวรู้ว่าพ่อตัวรอดพ่อเก่งแต่ลำพังขายต้มเลือดหมูมันก็ได้แค่ค่าเช่าที่หน้าโรงแรมเขา แล้วถ้าเกิดโรงแรมเขาไล่ที่ขึ้นมาพ่อจะทำยังไง
ก็ไม่ต้องทำยังไง พ่อก็หาที่อื่นขายสิลูก เอาไปส่งลูกค้า
พ่อก็พูดง่ายเนาะ ผมได้เป็นผู้จัดการที่หนองชะอม จะให้ผมพะวงหน้าพะวงหลังทำไมล่ะพ่อไปอยู่กับผมที่นั่นก็จบแล้วผมเลี้ยงได้
เอาไปให้ลูกค้า พ่อรักที่นี่พ่อรักการขายต้มเลือดหมู พ่อไม่อยากทิ้งอาชีพนี้ลูก
แต่พ่อต้องทิ้ง พ่อคิดดูเดี๋ยวเป็นผู้จัดการเงินเดือน 35,000 บวกค่าคอม OT เดือนหนึ่งก็เกือบ 60,000 บ้านก็ไม่ต้องเช่าเสียแค่ค่ากิน พ่อไปอยู่กับเดี่ยวพ่อไม่ต้องทำอะไรเลยเดี่ยวให้เดือนละ 20,000 นะพ่อนะ
พ่อไม่ไปไม่ได้เหรอเดียว พ่อไม่อยากทิ้งลูกค้าแถวนี้
ก็ได้ครับพ่อ ถ้าพ่อเป็นห่วงลูกค้าแถวนี้มากนักแล้วก็ ผมไม่ไปก็ได้ แต่ผมจะไม่ย้ายจะขอทำงานกินเงินเดือน 12,000 ที่นี่ต่อไป
เดียว
พ่อจะได้สบายใจไงครับเพราะเดี่ยวไม่ทิ้งพ่ออยู่แล้ว
เอาก็ได้พ่อไปก็ได้ลูก
จริงนะครับ
จริง
เก็บตังค์
ไปเก็บตังค์ลูกค้าเร็ว
ครับ60 บาทครับ ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
3 บาท เราจะซื้ออะไรได้ล่ะมิว
เอาไปซื้อขนมปังก็ได้นะ ออมกินไปก่อน เรายังไม่ค่อยหิว
เราไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้วนะมิว อย่ามาโกหกเลย
แล้วจะให้ทำยังไง เรามีเงินกันแค่นี้เองนะ
3 บาทเนี่ยนะจะมาขอซื้อข้าวเปล่า ไปไกลไปไปเล่นที่อื่นไป
เรามีเงินแค่นี้จริงๆ ขอแบ่งข้าวเปล่า3 บาทไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ ข้าวมันแพง แต่ถ้าพวกเธอจะซื้อจริงๆฉันแบ่งให้ก็ได้3 เม็ดเม็ดละบาทเอาเปล่าเอาไหมแมวก็ไป
มีอะไรกันนะเดียว
ก็พวกนี้อะพ่อ มันมาขอซื้อข้าวเปล่าเรา3 บาท สงสัยจะเป็นพวกสติไม่ดี
พวกเรามาจากต่างจังหวัด โดนโกงค่าแรงจากไซต์งานก่อสร้าง ตอนนี้ไซต์งานปิดไปแล้ว ติดต่อใครไม่ได้ เงินก็ไม่มีค่ะ
เงินไม่มี ก็ไปแจ้งกรมประชาสงเคราะห์สินี่มันร้านต้มเลือดหมูนะน้องไปไปไป
ไปเถอะมิ้ว
เดี๋ยวก่อนลูก ต้มเลือดหมูใส่ทุกอย่างหรือเปล่าลูก
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่งเลยลูก
ครับ
พ่อ นี่พ่อจะเลี้ยงเขาจริงๆเหรอเขาไม่มีตังค์จ่ายนะ
เดี๋ยว หนูว่าพ่อเอาสูตรต้มเลือดหมูมาจากไหนล่ะลูก หนูจำป้าแก้วได้ไหม
ได้ครับ
สมัยก่อนตอนที่พ่อตกงาน บ้านเราแทบไม่มีเงินซื้อนมให้หนูกินป้าแก้วเขาสงสารเขาก็เลยสอนสูตรทำต้มเลือดหมูกับพ่อแบบฟรีๆ และมันก็เป็นอาชีพหลักจนส่งหนูเรียนจนจบปริญญาตรี
ครับพ่อ
เดี๋ยว การให้โอกาสคน เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะลูก
เอา
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกไม่ได้ให้ฟรี3 บาทเมื่อกี้เอามา
เดียว
ล้อเล่น
ข้าวเปล่าไม่อีกเติมฟรีนะลูก
ขอบคุณครับ มาออม อืม
นี่ อดอยากกันมากี่วันแล้วเนี่ย
พวกเราไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้วค่ะ
กินเสร็จก็ไปหาสมัครงานนะ ไม่ใช่ไปขอคนอื่นเขากินข้าวฟรีแบบนี้ มือเท้าก็ยังดี
พวกเราไม่มีวุฒิหรอกค่ะ ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ ใช้งานเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้เงินแลกเข้า
นี่ไง โรงแรมนี้ไง ลองมาสมัครดูสิ เผื่อเขาจะรับ
เดียว โรงแรมเขาก็ไม่รอดอยู่แล้วลูก พ่อเห็นเขาประกาศขายหุ้น หนู เอางี้ไหม เดี๋ยวลุงจะให้สูตรต้มเลือดหมู
เอาค่ะ เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำไม่ยากหรอกลูก
แต่พวกเราไม่มีเงินนะคะ เงินเช่าร้านก็ไม่มี เงินทุนซื้อของก็ไม่มี
ไม่เป็นไร ร้านนี้ลุงจ่ายค่าเช่าไปแล้ว ขายได้ถึงสิ้นเดือน ส่วนทุน เดี๋ยวลุงให้ไปก่อน
พ่อ จะใจบุญอะไรกันนักหนา
เอา2,000เอาไปให้เขา
เอาไป
เดียว
ครับ ฮะ อย่าทะเลาะกันล่ะ
ขอบพระคุณนะคะคุณลุง บุญคุณครั้งนี้หนูจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
รวยแล้วอย่าลืมจ่ายค่าสูตรด้วยล่ะ
เดียว
ล้อเล่นนะพ่อ อะไรนะครับ พ่อผมอาการทรุด แต่เมื่อวานท่านยังดีๆอยู่เลยนะครับ อ๋อ ใช่ครับ ผมยังไม่ได้จ่ายค่ายาครับ พอดีที่ทำงานผมมีปัญหา ผมไม่ได้รับเงินเดือนมา2 เดือนแล้วครับ ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไป สำนักงานใหญ่ สวัสดีครับ ผมศาสวัตรผู้จัดการสาขาหนองชะอมครับ อะไรนะครับ หัวหน้า บริษัทจะเจ๊งไม่ได้นะครับ ผมยังไม่ได้เงินเดือนเลย พ่อผมก็อยู่โรงพยาบาล ผมต้องใช้เงินนะครับหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้า ไม่อยู่กันเหรอเนี่ย
เฮ้ย ทำไรอะ
พี่เป็นคนขายที่นี่เหรอครับ
ใช่ แกจะทำอะไรอะ
ผมจะมาหาคนขายที่ขายที่นี่มาก่อนนะครับ ผมรู้จักกับเขา
ไม่มีหรอก ฉันนี่แหละขายมาตั้งนานแล้ว ไปไปไปออกไปออกไป ไปเลยออกไปเลยไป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 เลยไปเลย
พี่เดี๋ยวพี่ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน มีเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรครับคุณออม
พวกคุณ พ่อ ดูสิ ใครมาเยี่ยม
ใครอะลูก
แทนแทน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนู สวัสดีลูก
คุณลุงไม่ต้องห่วงนะคะ พวกเราจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของคุณลุงทั้งหมดเลยค่ะ
ขอบใจมากเลยนะลูก ขอให้จำเริญจำเริญนะลูกนะ
พ่อ คุณสองท่านนี้เขาเป็นเจ้าของโรงแรมด้วยนะ
เหรอลูก
และเขาก็ให้เดี่ยวเป็นผู้จัดการที่นั่นด้วย
เป็นเพราะบุญเพราะวาสนาของหนูแท้ๆเลยลูก ที่ส่งผลให้พวกหนูมีวันนี้
เป็นเพราะวันนั้นคุณลุงให้โอกาสหนูต่างหากล่ะคะ มันถึงทำให้หนูมีวันนี้ ขอบคุณค่ะคุณลุง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรลูก
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร